ครับผมพี่น้องกล่าวสวัสดีตอนเช้าครับ เดี๋ยวพามายามรอบวันนี้ขึ้นมาแต่ยามมองละพอได้บ่มาน เดี๋ยวมาเบิ่งรอบปลาคอครับผม มีรอยเข้า ผมว่าสิบ่มานะที่แรกนะ แต่ว่ามันบ่หมานก็เลยมาเบิ่งก่อน <laughs> เขาอยู่ดีครับผม รอยตำกระทุ้งกระทุ้งขึ้นตรงตูด แสดงว่ามันมีตัว ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้อง ตัวตรงอยู่ หนักมือดีอยู่พี่น้องต่ำตึกเลยบางหันนี่ ท้องบ่วะ สองตัวแท้ ลักษณะ โอ้โห ตัว สองแท้แบบนี้หนึ่งว่าแล้วว่าแล้วหนึ่ง สองหรือสาม สองหรือสามพี่น้อง หนึ่ง สอง สองตัว สองตัว แต่ว่าตัวนั้นบ่ใหญ่ครับผม ไปมันต่ำรอบผิดปกติ สองตัว โอเคเลยพี่น้อง หลังเดียวคุ้มอีกแล้ว ตัวใหญ่โอ้ ปลาใหญ่ ว่าจะบ่มาเด้นี่ บ้า ได้การได้การพี่น้อง เขามาสอง ตัวแม่กับตัวผู้ แต่ว่าตัวนี้บ่ใหญ่ครับผมผมจะเอาเอาตัวเดียวนี่ละ พอแล้ว เหลวแรงแล้ว นะ เอายากยากเถอะ ตัวนี้มันหน่อยอยู่ครับเอา ปลาผูกับปลาแม่เบิ่งเปียงพี่น้อง ไป ตัวเดียวพอ เนี่ยคาบแล้วครับผม ไงเลยพี่น้องเป็นโลนะครับผม ออกยากแป๊บหนึ่งนะครับ นั่น นั่น อ่ะมาแล้วพี่น้อง แต้มเดียวนี่หรอวะครับใส่รอบบ่หลาย มาเบิ่งซ้ำนี่แหละหลังอื่นกับพวกเขาดอกเบิ่งทรงแล้วเขาก็ที่เข้าหมองเดียวนี่แหละ หลังตัวใหญ่ โอเคครับผมมันมันคือเก่าครับเสาร์นี้